เรามีนักแสดงยูริที่อยากร่วมงานไหมคะ
คงเป็นพี่หลิงน้องออมเหมือนกันค่ะ
อยากร่วมงานกับหลิงหลิงควองค่ะ
ส่วนตัวชอบพี่หลิงหลิงค่ะ
พี่หลิง พี่หลิงคองค่ะ
นักแสดงเหรอคะ ถ้านักแสดงยูริก็น่าจะเป็นหลิงคองค่ะ
หนูชอบพี่หลิงค่ะ
ชอบพี่หลิงหลิงควองมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้น่าจะเป็นพี่หลิงหลิงค่ะ
หลิงหลิงค่ะ พี่หลิงหลิง
ปกติหนูจะชมผู้หญิงสวยยากนิดนึง พี่หลิงพอเห็นปุ๊บโห อันนี้คือผู้หญิงที่สวยมากแบบบุคลิกเขาน่ารักมากเวลาเขาไปให้สัมภาษณ์อะไรรู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวของตัวเอง
คือร่วมงานไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องเล่นด้วยนะคะแค่แบบว่าไปยืนเป็น extra ให้เขาแล้วแบบได้มองพี่หลิงอะไรเงี้ยหนูก็ happy แล้ว
อยากเห็นความสวยเขาด้วยตาเนื้อ
พอเขาได้มาเป็นนักแสดงยูริอะเออเสน่ห์เพิ่มขึ้นเขาสวยขึ้นมากเลยอย่างเงี้ย
ออบอะเคยไป fan meet ของพี่หลิงน้องออมมาด้วยแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือความประทับใจอะมันยังแบบนึกกี่รอบก็ยังแบบว่า happy ทุกรอบ ถ้าเราได้ไปร่วมงานกับเขามันคงเป็นอะไรที่แบบเกินคาดมากๆค่ะทุกคน
ถ้าให้ร่วมงานด้วยได้ก็อยากร่วมงานด้วยจะได้แบบแพ็คคู่ภาษาจีนไปเลย